สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ วันนี้เรามีทั้งหมด แปด ฐาน และตอนนี้เราอยู่กับฐานแรก ชื่อฐานว่าฐานเรือลีน้ำมันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ดูซิว่าเราจะทำยังไงให้น้ำมันในมือของเราเนี่ย ทำให้ลอยน้ำ
นี่ก็เป็นฐานที่ห้านะคะ ชื่อฐานว่าฐานลอยจมค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับฐานที่เจ็ดนะคะ ชื่อฐานว่า Marble Cake ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับฐานที่แปดนะคะ ชื่อฐานว่าสาวน้อยป่าแป้ง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับฐานแรกนะคะ ชื่อฐานว่าแรง และนี่ก็เป็นฐานที่สองนะคะ ชื่อฐานว่าจักรวาลนฤมิต
ยา
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ดูในเรื่องของดาราศาสตร์นะคะ อ่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อยู่กับอะไร อ่า หานักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะ อ่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มี อยู่ค่ะ อ่า
และนี่ก็เป็นฐานที่สามนะคะ ชื่อฐานว่าฐานสาพาสอง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ใครที่ดูกล้องฝั่งนี้ยกมือ ใครที่ดูทั้งสองตัวมีไหม
และนี่ก็เป็นฐานที่หกนะคะ ชื่อฐานว่าคณิตคิดบท ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สามชั้นคือห้องสามแนวตั้งแนวนอนแล้วก็หนึ่งถึงเก้า ตัวหนึ่งจะได้ปากกาสีแดง กลุ่มสองกระดานนี้นะคะ อันนี้ข้ามหรือยังคะลูกไม่ใช่นะคะ อันนี้สองกลุ่มนี้ต้องแยกกันเขียนในตารางนี้ ก่อนจะเขียนให้ถามพี่ก่อนว่า
วันนี้กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ของเรา มีทั้งความสนุกเนื้อหาและสาระดีๆ วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ